สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันอีกมื้อหนึ่งครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เด้อครับลงเฉพาะ YouTube ครับ บ่ได้ลงในเฟซใน ช่องทางอื่นครับ ถ้า เจอมาก็เป็นของปลอมครับ แล้วก็ลักลอบเอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ เมื่อวานนี้วิ่งรูดหนึ่งก็หานะครับ ก็เขา ตัวเจาะครับ ให้ระวังเก้าครับเก้าศูนย์มาเขาเก้าศูนย์พิเศษครับ ก็มาหนึ่งสามปกติ ใส่วิ่งรูดก็มายาวๆเลยครับเมื่อวานนี้วิ่งรูดเขาทุกน้อยเลยครับเขาสามน้อยเลยครับ ครับเลขเด่นเลขวินเลขชุดครับมื้อนี้หกแปดสองห้าเจ็ดครับ หกแปดสองห้าเจ็ดครับ วิ่งรูดสองตัวก็เป็นหกกับแปดครับ ถ้าตัวเดียวครับ ตัวเดียวเป็นหกครับ เบิ้ลกับหกหกครับหกหกแปดแปดครับเน้นหกหกครับหกหกแปดแปดเน้นหกหกครับ สองตัวเจาะครับ แนวทางสองตัวเจาะก็ หกสองหกห้าหกเจ็ด หกแปด แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ดครับ สามตัวครับ มือนี้ เอาสามตัวนะครับมือนี้ หกแปดสองสองแปดห้า ห้าแปดเจ็ด หกแปดห้า หกแปดเจ็ดครับ ตัวระวังหรือว่าตัวกันครับ ตัวระวังตัวกันกันสามครับ เน้นไปที่สามสี่กับสามเจ็ดครับ ระวังสามครับเน้นไปที่สามสี่สามเจ็ดครับเมื่อวานก็เข้าตัวระวังครับ สองตัวเจาะกันมาครับ เมื่อวานนี่ปังปังปังครับถ้าผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งเนาะครับ เมื่อนี้ก็ปังอีกครับ ครับ ก็ปกติครับแนวทางครับมีเขามีหลุดเบิ่งได้ก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักตรงกันก็จัดครับ ถ้าบ่มีก็กดผ่านไปได้เลยครับ ถ้าผู้ใดชอบถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเป็นกำลังใจให้กันนำครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อครับเฮงๆปังๆมื้อนี้สวัสดีครับ